สวัสดีครับเราได้มาอยู่ในช่อง JO เหมือนเดิมหรืออีกอย่างก็คือช่องโจนะฮะได้เปลี่ยนแนวเกมใหม่แล้ว มันก็แนวเดิมนะแค่เปลี่ยนเกมใช่เราต้องบอกว่าเปลี่ยนเกมไม่ใช่แนวเกมนะ มาเจอกันในเกมนี้นะฮะหลังจากเกมที่สอง คนใกล้ชิดได้ย้ายบ้านไปนะ โอเคอย่างแรกเราต้อง เฮ้ย ข้างนอกมันบอกว่าใช้จอยได้นะเฮ้ย เอาอะไรนะมันจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะ มันคือเกมใหม่อันบนสุดที่อย่างเราก็คือ คือเล่นต่อนะเรายังไม่ได้เล่นอันนี้ก็คือเริ่มเกมนะอันนี้ก็คือเซฟตัวเลือกนะฮะแล้วก็ออก โอเคนะฮะ เกมนี้ไม่สามารถใช้จอยได้ทั้งๆที่มันบอกว่าใช้จอยได้ไม่เป็นไร ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกด M E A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  W นี่คือเข้าเกมให้เลย ผมคิดว่าลูกเล่นเกมนี้ค่อนข้างที่จะยากนะ
Legend tells us
โอ
that the gods created and destroyed the world four times.
้ เป็นเรื่องด้วยสักด้วย คาปู ชิ โน่
A ray of light beamed down from the sky and struck the earth. From it flowed water, spilling out over the mountains and plains. With it, life was born. After their intervention, the gods observed how this life expanded. Patiently they watched its evolution and development. Trees spread over the arid earth, and the sky, previously grey and roiled by endless storms, turned calm. Time passed, and the ephemeral creatures that inhabited the world
มันคือเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะฮะได้ อยู่ในโลก ที่มีดาวตกลงมา
evolved. Intelligence and consciousness emerged.
และได้เห็นดาวตกนั้น ก็ยังสงสัยว่าที่ตก นั้นคืออะไร
Some of the beings started to speak to their creators.
แต่ในหมู่เกาะ นั้นกลับไม่สนใจ
They thanked them for having given their lives meaning,
ก็จะมีคนซึ่ง มีครอบ
for things worth striving,
อยู่สองคนได้อยู่ในป่า
and for dreams.
และได้เดินทาง
With all this,
แล้วก็เพิ่มจำนวนคน
something marvelous came into being:
เพิ่มมาเรื่อยๆจนสร้างอาณาจักร
civilization.
ขึ้นมาได้
The different peoples
แล้วได้สร้าง
multiplied and flourished in harmony,
นวัตกรรม ที่สามารถยิ่งใหญ่ขึ้นได้
sharing knowledge and becoming wiser
ลมพัดแรงและพระอาทิตย์ก็ส่องแสง
and wiser. The gods contemplated all of this
มันทำให้เวลานั้นยาวนาน
with satisfaction.
ทำให้ เกิดเมืองนี้ขึ้นได้
But then
แต่แล้วว่า
something happened.
ก็ได้เกิดเหตุร้ายขึ้น
These creatures,
เมื่อมี
who had come so far,
ดีคิเคอร์ที่เป็นศัตรู
were invaded by ambition
ไม่เห็นด้วยก็เลยก่อกบฏ
and greed.
แล้วทำลายบ้านเมืองทิ้ง
All the knowledge accumulated over centuries, all the advances,
และได้ขูดรีดประชาชนอีก และการนั้น ไว้ชีวิต เพื่อคน
were now being used by some to dominate others.
ไว้ชีวิต ผู้คนเพื่อหาสิ่งของเพื่อมาเจริญของ
That's when the violence started.
และแล้ว ดาวดวงนั้นก็ได้
Wars broke out like a great storm devastating everything in its path.
เกิดอุบัติเหตุ ทำให้
Everything that these beings had achieved
ไม่รู้จะแถไงวะ <laughs>
evaporated.
ทำให้ไฟป่านั้นลุกขึ้น
Gods were furious. A great firestorm razed the earth and burned down its forests.
ทำให้โลกนั้น ที่น่าอยู่ กลับโดนไฟเผา
The water that emanated from the mountains evaporated.
ถูก มอดไหม้จนหมด ไม่มีแม้แต่ที่อยู่ให้อยู่เลย
The peoples were condemned,
เพราะฉะนั้น
and all intelligent creatures
พวกเขาต้องการคนที่ช่วยได้
vanished in the flames.
นั่นก็คือ
Then the gods decided to try again.
ชาย ผู้เหลือรอดอยู่ อันนี้แถมมั่ว นะ
As the teachings of his master flooded his mind,
แปลไม่ ได้ผม พูดมั่วนะ เพราะ ฉะนั้นอย่าใส่ใจให้มาก
Teku opened his eyes. In front of him he saw all the stars in the firmament.
แล้วโลกนั้นก็ได้กลับฟื้นฟูขึ้นมาใหม่
Suddenly he heard a fire crackling nearby.
ด้วย คน ที่น้อยเล็กนั้น
The last thing he remembered were the voices of alarm.
ได้สร้าง หมู่บ้านขึ้นมา แต่ว่านั้น
His home was being attacked.
แต่ว่าหมู่บ้านก็ไม่ได้อะไร
Then
มากมาย
he staggered to his feet.
แต่ก็ยังถูกปล้นเหมือนเดิม
There was no time to lose.
และถูกทำลายหมู่บ้าน อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ใช้จอยได้ใช้จอยได้ คือกดตัว R นี่คืออะไร อาร์ ที อ๋อ อาร์ ที นี่คือวิ่งเหรอ เอ โอ้ X คือเราต้องอ่านนะฮะว่ามันให้เราทำอะไรบ้าง ช่วงแรกผมอาจจะงงนิดนึงแต่พอเล่นไปเรื่อยๆก็น่าจะ เอาละสามารถตรวจสอบไอคอนทำงานทั้งหมดในแท็บด้วยวิธีกดที่ Start เหรอ แล้วลงไปในปีก แล้วกลับลงไป กลับลงไปจะปีนลง แล้วเดินไปที่ภูเขียวกดโอเค X นะ
Teko couldn't go on. It was too dark.
เห็นไหม
Teko couldn't go on. It was too dark.
เดี๋ยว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 ไอ้ข้างหน้านี่มันคืออะไร อืมมันต้องมีตัวกด ใช้ของ ซึ่ง คือต้องแปลใช่ไหมว่ามันต้องใช้ยังไงมันไม่ได้บอกวิธีการใช้เลย เขาเฟือนไฟเขาเฟือนไฟแตกจากจากโพสในกระท่อม หลังจากนี้หมู่บ้านจะใช้พวกเฟืองไฟด้วย โอเค ใช่ เราต้องอ่านเนื้อหานะ คุณจะเจอไฟเล็กๆเหล่านี้ใน เพื่อก่อสร้างไฟ เข้าห้องโดยสาร
Oh no!
ซู ซิ
That poor man thought Teko wanted.
กสกเท
The tribe of the Wakcha had attacked the village and captured prisoners. One of them was Yaka, the tribe's shaman. He had to do something.
โอเค แต่มันเหมือน
Chapi, chapi.
แต่มันเหมือนเราสองคนแล้วนะ เรียบร้อยนะฮะ อุ้ย เฮ้ย โอ้เราต้องย่องนะฮะ เรามาอ่านกันว่าให้เราทำอะไร เกมนี้คือต้องอ่านนะไม่นะนักรบวิชามีศัตรูอยู่ใกล้ <coughs> เราจะย่องนะฮะสเตลจะเดินไปลับๆไม่ให้ส่งเสียง ห้ามกระโดดหรือวิ่งใกล้ศัตรูออก จากห้องโดยสารอย่างเงียบๆโอเค เราต้องออกจาก โอเคกด B นะ ผมแค่จะดูเฉยๆว่าอันนี้จะเป็นยังไง ถ้าเกิดเรากดบีศัตรูรองเท้าคุณหากอยู่ใกล้ ให้กดไอ้นี่เพื่อค้างไว้ แล้วผลักเข้าลงไปในช่องว่าง นี่อ่ะ ว้า ถ้าเราทำไงต่อ เมื่อเรากดผลักแล้ว บอกว่า เปิดเทนอีกครั้งสามารถใช้ไฟ แห่งสถิตอะไรเพื่อฉายขนาดใหญ่ของวงรอบตัว ด้วยสิ่งนี้คุณจะเปิดเผยความลับ เปิดในกลไกและตัวละครลับให้กด กดสนอง บี เพื่อใช้ระเบิดไฟและหลบหนี อ๋อ ตรงประตูใช่ไหม เราต้องมากดตรงนี้ กดแค่ทีเดียวนะฮะ เฮ้ยจ่อ อ๋อกดยิก double click นะฮะ มันก็ไม่ได้บอกให้กดสองครั้งซะหน่อย ไปต่อ อุ้ยเอาวะ จะบีพีไหม นะ จะได้ไปแบบหลายๆ part หน่อยโอเคเจอกันใหม่ อี พี สอง